ทีได้ไหมการสนุก
เล่นไม่เป็น
มาก
แหมเล่นไม่เป็นควายมึงเล่นเป็น
ไม่ขอขอใช้เลือดร้อยสามสองได้ไหมอะ
โอ้โหคุยเถอะ
ไม่ไม่ไปเล่นคนเดียววะน้องถาม
พี่โบ๊ทไม่เอาเออโบ๊ทอ้วนไม่ยอมเล่นที่มันไอ้เหี้ยคิดสั้นแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยแค่นั้นนะ
พกกล้องพกกล้องไม่กี่นัดอะ
เอาน้องๆแล้วทุกวันนี้เองซ้อมกับใครอยู่วะตอนนี้ที่เองซ้อมมีคนซ้อมไหม
ถ้าในไทย
นานๆจะมีด้วยพี่ในไทย
ในไทยไม่ค่อยมีใครอยากซ้อม
อ้าวแล้วเองไปซ้อมกับใครอะ
อินโดพี่
เฮ้ยมันข้ามไปซ้อมอินโดได้ด้วยเหรอ
ได้ครับพี่
ครับก็ยอมปิงอะพี่
เหี้ยแม่งนี่เฟี้ยวว่ะอ๋อนี่คือเราบอกว่าเองเล่นกับพวกอินโดชุดที่มันมันไอ้นี่เด็กที่มันเจอพวกพี่เลยปะ
ไม่แต่พี่แต่พอน้องๆมันมีเราแล้วไงมันก็ไม่ต้องซ้อมอินโดละ
ไม่น้องบอกว่าไปซ้อมอินโดดีกว่าเสียเวลาเล่นกับพวกเราอะไม่เล่นกับพวกพี่เสียเวลาไม่ได้เฮียอะไรเลยพวกพี่พวกพี่พวกพี่ดูดที่วิธีการเล่นด้วย
พี่พี่ผมว่าเราเลิกเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่เราเราแค่แบบว่าอ่อยเหยื่อไปก่อนเดี๋ยวเดธแมนก็รู้แค่นั้นนะ
รหัสกูรหัสที่อะไรวะ
เย็นเย็ดแม่กูมีไอดีพายโบ๊ทเพื่อน
ดึงไปดึงไปดึงก่อนดึงก่อน
กูไปกู้รหัสกูคืนมาแล้วเนี่ยไม่ไปเอาไอดีพายโบ๊ทไหมกูมีไอดีพายโบ๊ทให้
ไม่เอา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 ไม่เติมเงินเลย
ตอนแข่งมันต้องใช้ชื่อเราเองด้วยใช่ปะ
มันต้องปรับภาพไงวะ
ใช่ใช่ครับ
พี่แล้วอ่ะปรับภาพไงบ้างวะ
ตอนนี้พี่แบงค์ line up พี่มีใครบ้าง
ปรับภาพอะไรบ้างอ่ะ
มีพี่มีกูมีพลมีอิมแล้วก็บีเทนห้าคน
เอาแล้วเอาแล้วด็อปกูอ่ะ
เปิดเงา
ไอ้ดอมเฮียมันไม่เล่นมาบอกว่าบอกว่าขนาดจีเดกูยังไม่อยากแข่งเลยเพื่อน
เพราะเงามันมีผล
เย็ดแม่คนเฮียเย็ดแม่ไม่เอาเฮีย
ไม่มันให้คำตอบมันให้ choice พี่มาอย่างหนึ่งบอกว่าถ้าพวกมึงจะลงงั้นกูไม่ซ้อมเลยแล้วเล่นกันวันแข่งเลยได้ไหมล่ะ
โอ้โห
แล้วมึงว่าเย็ดแม่ด่านใหม่มีทั้งสองด่านแล้วกูจะไปเดินหลง map กันเหรอ
คุยเหอะ
บอกขอซ้อมแค่ด่านใหม่มันก็บอกว่าไม่เอาขอแข่งเลย
สำรองลงได้กี่คน
พี่แบงค์พี่แบงค์ลองดิ
อะไรมาเลย
สำรองลงได้กี่คน
ได้คนหนึ่ง
ตอนนี้มีหนึ่งครับ
โอ้ยเฮียเอ้ยงั้นเอาด็อปไปเลยสำรองอ่ะกูไม่มีประโยชน์
ไอ้บอกให้ลงสำรองบอกให้ลงลงชื่อเป็นสำรองไว้
เออลงไป
หลุดว่ะ
หลุดเหรอถ้าสำรองสองคนค่อยลงชื่อผมไป
เฮียเร็วที่ไหน
เฮ้ยลงลงชื่อผมเป็นโค้ชพี่แบงค์โค้ชโค้ชได้ละโค้ชพี่แบงค์
อุ้ยเฮียไปมาเด้งอะไรนะ
เพื่อนพี่เหรอ
มันมันต้องเล่นโอมันต้องเล่นทีเจ็ดเลยพี่ถ้ามันเล่นโอเมันสู้ไม่ได้ไหม
โอ้โห
โค้ชนะโค้ชนะผมเป็นโค้ชเอ้ยเออผมเป็นโค้ช
ไม่พี่แบงค์นี่ขนาดเพิ่งวอร์มเนี่ยหมวกหลุดที่ผาย
แต่เดนแมนมันหลุดเยอะกว่าวางบอม
เดนแมนหลุดเยอะกว่าวางบอมจริง
เกี่ยวด้วยเหรอเกี่ยว
เกี่ยวไม่รู้มันบัฟซีฟอร์นี่ยิ่งหนัก
เฮ้ย
เฮีย
เฮียตายวะไอ้เฮียอะไรขึ้นหน้าจอวะเนี่ย
กลับมาแข่งกลับมาเล่นวะมันจะทำอะไรเอาบกมาเล่นวะ
เออทำไมเขาหมวกกลับมาเล่นวะพี่ผมอยากรู้จริง
เขาบอก
อินโดพี่ของอินโด
เขาบอกว่าเกมมันจบไวไป
ในอินโดนะพี่
เกมมันจบไวไป
เย็ดแม่ก็เกมมาเร็วขนาดนี้มันจะเอาจบช้าขนาดไหนอะเฮ้ยเย็ดแม่ร้อยกับสองวะเนี่ยไอ้เฮียตายโคตรยากเลยสัตว์
ผมจะพับเกมทีวีไม่เจอวะพี่
ดิสเพย์เว้ยกูต้องใช้ดิสเพย์
ไม่เกมก็ขึ้นไม่ใช่เหรอเกมธรรมดา
แล้วเจ้าไม่ยากของพี่เราแต่ว่ามันไม่ขึ้นมันบางทีมันต้อง run เอส
ต้อง run
เอสก่อนอะใช่ต้อง run เอส
อุ้ยเฮียขาขาด
ไอ้โกงเขาบอกถ้าสมมติเราเข้าฟอร์มเราจะไม่ต้องจ่ายค่า
ดูดูเกมก่อน
แอร์พี่
ถ้าเรายิงเข้าฟอร์มจะไม่ต้องจ่ายค่าแกง
ไวชิบหาย
พี่ยังจ่ายให้เลย
ไป ถ้าแบบว่ามีมีอารมณ์ทำให้มีอารมณ์อยากเล่นเหรอ
โอ้ยเฮียพ่อมึง
โอ้โหแล้วเกมไม่ไหวจริงเลย
โดนอะไรยิงเดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวลองดิเจ็ดอะเย็ดแม่
ถ้าพี่ไม่ได้ทีเจ็ดยังไงก็สู้ไม่ได้พี่แบงค์อันนี้พูด
ขนาดเลยเหรอ
เออ
สู้ยาก
พี่ต้องเวอร์
โอ้โหต้องเวอร์ตัด
ใช่ต้องใส่
ถ้าไม่ใช่ทีเจ็ด
ถ้าไม่เจ็ดต้องเวอร์สัสๆใช่ปะ
ใช่พี่เม็ดเดียวอ่ะ
เข้าใจ
assist สิบเอ็ดแล้วหรอ ไม่ได้เล่นเลย
โอ้ยทีเดียวเลย
อืมแม่กูโดนอะไรยิงเมื่อกี้แรงแรง
ผมเข้าใจแล้วทำไมเรื่องปืนที่นี่มันไม่ค่อยดี
เหี้ยมึงยิงไม่แรงเลยตัวกูไม่พิวนะ
แต่พี่แล้วไหนมาได้ละ
เฮ้ย ยี่เหี้ยแม่งไวจะไวสัตว์
เฮ้ยเกียร์พัดอะไอ้โกม
มันอยู่ในไหนวะพี่ สาว
ราคาพี่
ห้าพันหนึ่งร้อยแค่
ใช่พี่
อืม
ไปเลยครับ
ไม่ปืนนี้มันโกงครับปืนนี้มันโกง
ไอ้เหี้ยหัวขาด
ไม่เกิดเกินไปดอก
เกิดเกิดเกิดใจเย็นน้อง
เกิดใจเย็นน้อง
โอ้โหเดี๋ยวยี่สิบไปยิงนะ
นี่พวกมึงเล่นปืนคู่กันทั้งแก๊งเลยเนี่ย
อ่า
มันเป็นตอนวอร์มพี่
เล่นได้
แจ็คกิ้ง
เล่นได้ทุกปืน
ใช่เล่นได้กันหมด
ผมเล่นได้ทุกปืนเลยปืนไกลสไนปืนไกล
ลูกสองก็ได้พี่
มาเราดูไลฟ์ประสิทธิภาพแล้ว
ลูกซองก็ใช้ด้วยเดี๋ยวนี้
ใช่
ใช่พี่
ใช่เหรอ
ใช่พี่
ใช่พวกผมใช้ใช้ตอนแข่ง
พี่แบงค์เอาตัวไปเปลี่ยนชื่อหาพ่อมึงเหรอวะ
ใครอ๋อแล้วกูยืมจงไปนี่ไงถ่ายรายการไงเพื่อน
แหมตัวไปเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนอะไรหาพ่อมึง
ก็ตอนนี้ต้องถ่ายรายการเลยเฮีย หายดีไม่ได้
ต้อง เอส เอส ซี ไหนอะ ลายปืนก็ไม่ค่อยจะมี
ไอสัตว์ มันไวนะทีเด็ดเจ็ดเนี่ย
เกมกับจอก็ต้องเปิดทีเพได้เหรอ
เฮ้ยพี่แบงค์ตกใจหมด
ถือว่าผิวอยู่น้อง ตัดโมกหลุด
พี่เย่สามสองตัวเลยเหรอ
ห้องไหนพี่ห้องไหน
ยิงคนละเกมกูนะมึง อ่าห้อง
จะละจะละ
หก ห้องหกซับสี่เก้าห้องหก
ไอพี่หลุดอ่ะแป๊บนึง
ถ้าว่าปืนที่ต้องเล่นอย่างนี้คือต้องมีลูกซองด้วยลูกซองเดี๋ยวไว้วันนี้เองลองเล่นให้ดูดิแบบว่าถ้าจะเป็นเป็นแบบเป็นด่านที่เองใช้อ่ะที่เอาที่แบบเล่นได้นะ
แล้วแต่บางด่านพี่
เออเอาแค่บางด่านที่เองใช้พี่อยากรู้เฉยว่ามันมันมีประโยชน์ขนาดเลยเหรอวะ
อะไร
ลูกซองนี่คือลูกซองไอ้เนี่ยเหรอไอ้ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ดอะนะ
ลูกซองนั่นแหละพี่
ลูกซองสวง
โดดบัมอะนะ
ใช่พี่
ใช่พี่
สู้ปืนคู่ได้เหรอวะ
นัดเดียว
มันนัด
นัดเดียว
มันไม่ได้เดียวแล้วหายเลยพี่
เดี๋ยวหายเลยเหรอวะ
มันคือเลือดร้อยไงพี่ ตอนแรกผม
เออแต่ว่าตอนที่พี่เคยเล่นมันมันก็ไม่มีคนใช้นะ
ก็อินโดมันทำใจผม
ใช่อินโดมันทำใส่ผมพี่ผม
อ๋อมันมีมันมีมุมเล่นเนี่ยในความหมาย
ใช่มุมเล่นใช่
ไปโดนมา
แล้วไอ้ซ้อมมันเป็นไง
เดี๋ยวให้น้องมันลองเดี๋ยวให้น้องมันลองแค่นั้นแหละเดี๋ยวเนี้ยรอรับแรงกระแทกจากน้องแค่นั้นแหละ
โอเคโอเคโอเคได้แล้วซ้อมออกมาแล้วเป็นไงมันตึงปะสู้ได้ปะ
แต่ว่ากฎมันไม่เหมือนบ้านเราพี่กฎเขา fix ปืนไกลเอ้ยเขา
fix ปืนไกลคืออ๋อมันบังคับว่าต้องสองคนห้ามเกินเงี้ยเหรอ
ใช่ครับพี่ปืนไกลต้องสองตลอดอย่างเงี้ย
ไม่ไม่
ปืนคู่ fix แค่ปืนคู่
อ๋อ fix ปืนคู่สามใช่ให้ไม่เกินสาม
ตอนในหนึ่งได้ลูกซองหนึ่ง
พี่แบงค์มีที่ปะ
โอ้เฮียแม่งยิงแรงไวสัตว์ต้องหัวจริงว่ะ มีที่ปะอะไรคืออะไรอิม
เออผมหลุดเมื่อกี้ผมหลุดเข้ามา
เอาเหรอเดี๋ยวรีให้รีให้รีให้ เฮ้ยเฮียผิวไว้สัตว์
ไม่ใส่ไม่ตั้งไม่ได้วะพี่ชื่อ
เข้าได้แล้วเข้ามา
เชี่ยหมกหลุด
กูยังขายมีวะ
ไม่มี
แฮมเมอร์เดี๋ยวไม่ได้แจมเมอร์ห้ามใช้ไอ้บ้า
พี่มิวพี่โอเอทอขายเหรอ
ที่ไม่สามารถ
โอ้โหเย็ดแม่ยิงกูเซ็งเลย
ไอ้กูม
อ่ะพี่
แล้วเปิดโหมดเกมได้วะ
เปิดเปิดหมดเกมเลย
ไอ้ที่มัน Windows ไม่ต้องใช้อ่ะคีย์บอร์ดอ่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้ว่ะพี่
ไอ้ปิด Windows อ่ะ
คนไหนพี่ตั้งชื่อได้ผมตั้งชื่อไม่ได้
เติมยังไงวะ
นี่
ฮัลโหลเติมกันยังไงอ่ะ
กสิกรได้
ลาซาด้าน้องบอกกดลาซาด้าได้ให้น้องกดให้แล้วโอนให้น้องอ่ะ ไอ้สัตว์
ต้องเติมเท่าไหร่วะถึงจะพอ
เลยเป็นขี้
เติมกี่บาทถึงจะพอ
สาม
พี่ขาดอะไรบ้างอ่ะ
เออใช่
พี่จะซื้ออะไรบ้าง
ถ้าทุกอย่างก็ห้าร้อยไหม
ปืนเดียวหรือเปล่าปืนเดียว
โดน
เยอะแต่ถ้าซื้อหลายปืน
ไอโยไอโยต้องลื้อหน่อย
อาจจะลื้อเยอะก็ได้
เออลื้อต้องลื้อหน่อย
ซื้อที่เจ็ดถ้าซื้อที่เจ็ดด้วยจะบอกเลยก็สามร้อย
ไอ้สัตว์ อุ้ย ไม่ได้ ย่ามีบัตเตอร์ไฟฝรั่ง
โอ้มาถึงก็โผล่แล้วอ่ะ
รีโหลด
โอ้ยเฮีย โอ้ยเฮียหมวกหลุดเลยสัตว์ หมวกกระเด็นเลยเฮีย
ภาพแล้ววะ
โอ้ย แม่พุ่งผิวกันจังวะโหเข้ามาปั๊บปั๊บปั๊บเฮียอะไรกูก็ไม่รู้ โอ้โห ไหนลองดิ
ยังน้องเราเรา
พี่ไม่ ไม่ต้องแท็บเหมือนโอเอนะพี่
อ่าลากนะลากนะลากใส่ลากใส่
ไปเลยพี่
ตัวละครซื้อยังไงนะไอ้แบงค์
ตัวละครในเกมพี่ใช้ point
เราจะได้เกมอะไรเพื่อนอุ้ยแม่ผมตี
ตัวไหนตัวธรรมดาเหรอ
ใช่ใช่ตัวธรรมดาเลย
นะ
อี ผิวนะมึง
ไอ้เกอร์กดใครมาเนี่ย
โอ้โห
เออมันเป็นมันทำไมอยู่ๆมันลั่น
ทะเลาะทะเลาะกับเมีย
อ๋อทะเลาะกันมีแล้ว
อืมกด
สีสูสีเฮียเล่นกันอยู่สูสีไม่แต่ข้อเสียของทีเจ็ดก็คือระยะเวลาเป็นปืนเดียวถูกป่ะปืนเดียวมันจะเฮี้ยหน่อยถูกป่ะ
ไม่นะพี่
อืมผม
แค่มันยิง
ข้อเสียมันคือระยะระยะไกล
ระยะ
ไกลๆมากๆมันยิงไม่ถึงพี่ปืนมันอะ
ใช่ระยะมันแค่ห้า
อ๋อระยะมันสั้นเออระยะมันสั้น
ไม่ได้ใช้อะไรกันอ่ะ
วิ่งระเบิดพี่
วิ่งระเบิดพี่
ส่วนใหญ่นะ
วิ่งระเบิดคืออ๋อวิ่งเร็วอะนะไอ้มีดอะนะ
พี่
ใช่
ใช่ฉายามีดกับระเบิด
ไม่ใส่ลั่นเหรอ
เอาเดี๋ยวนี้ไม่ใส่ลั่นกันแล้วเหรอ
พี่ปืนมันโกงอยู่แล้ว มันลั่นเร็วอยู่แล้วพี่ปืนมันอะ
เต้สี่อ่ะเขาใส่เลยอ่ะ
คุมตีกัน
ผมใช้คูณสองอ่ะ
ลองดิ
คุมสี่คุมสองพี่ของฉายา
แล้วพี่แบงค์ดูดิ
เออคุณซับด้วยครับคุณครับ
คนใช้ของ
ขอบคุณซับคุณผู้ชมด้วยครับคุณซับด้วยครับผมคุณซับเลยขอบคุณคุณ
ลั่นเลยถูกป่ะ
คุณตูนตูนด้วยขอบคุณคุณ
แล้วแต่คน
แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ใช้
คุอีขอบคุณคุณบูวาขอบคุณทิวลี่ทวีนด้วยขอบคุณ
ปืนมันวิ่งไวอยู่แล้ว
วิยาวัฒน์ขอบคุณตาแม็กด้วยขอบคุณซีนะขอบคุณเกม พี ดับเบิลยู ขอบคุณหนิงด้วยครับผมครับขอบคุณคุณพรวิทย์ขอบคุณนะครับผมครับสำหรับใครขอบคุณทุก sub เลยนะครับจะสี่พัน sub แล้ว
เติมให้พี่ดิเติมให้พี่
จัดได้หน่อยคุณผู้ชมจัดได้หน่อยสี่พัน sub แล้วเว้ย
เปลี่ยนชื่อด้วยเหรอ
ไม่เข้าห้องกันหมดยังเทเข้าห้องมาก่อนเพื่อน
ก็กลมๆห้าร้อยก็ได้พี่ถ้างั้นอ่ะ
เติมอะไรวะ
อ่า sub สี่เก้าเพื่อนไออิมมายังอิม
เก้าคือไหนวะ
ไปกดบัตรก่อน
ห้าแล้วก็สี่เก้าพี่
โอ้ยงี้ข้อเสียระยะไกลปืนที่นี่ก็เหงาเลยดิ
ก็คือยิงไม่ได้อะพี่
เดี๋ยวพี่โอนให้
ยิงเขาไม่ถึง
ต้องมุดไปให้ถึงตัวด้วยดิ
กระสุนมันไม่ตรงขนาดเท่า โอ เอ อะพี่ โอ เอ
ห้าร้อย
ไปตรงเลยพี่
ใช่ครับห้าร้อยเธอโทรศัพท์วันนี้เธอ
ส่วนมาก
ไม่ได้ก็ต้องเล่นสองปืน
ใช่พี่ใช้พวกซูมสับสับสับเอา
อ๋อพวกตัวยิงเอา
พี่แบงค์ผมว่ามีภาพผมว่ามีภาพอยู่เชื่อผมภาพ
มาเข้าเข้าเอาไออิมมาดิอิมอิมมาดิ
เจ็ดวันมีภาพเลยเดี๋ยวเราคาราเมลก่อนแชมป์โลกเลยเว้ยพี่เฮีย
เดี๋ยวมาดูน้องเอาลูกซองกระโดดบัมมางงเลยแผนใหม่
แค่สามปีเองนะเว้ยพี่เราไม่ได้เล่นหรอสี่
กระโถกไอ้เหี้ยแป๊บเดียวระยะไม่นาน